จากนโยบาย PWA 4.0 กปภ.ดำเนินโครงการ PWA Always-on โดยกำหนดเป้าหมายภายในปี 2570 ลูกค้าจะเดินทางมาชำระค่าน้ำที่กปภ.สาขาลดลงร้อยละ 4 ต่อปี แต่จากสถิติพบว่ายังมีกปภ.สาขาหลายแห่งที่ไม่สามารถบรรลุเป้าหมาย แม้ว่ากปภ.จะมีช่องทางการรับชำระค่าน้ำผ่านตัวแทนที่หลากหลายมากขึ้น นอกจากนี้หากยื่นใบสมัครขอรับรองมาตรฐานศูนย์ราชการสะดวก กปภ.สาขาเหล่านั้นก็จะไม่ได้รับ 5 คะแนนเต็ม ในเกณฑ์ข้อผลลัพธ์ร้อยละของผู้รับบริการระบบออนไลน์ ที่จะต้องมากกว่าร้อยละ 50 ของผู้รับบริการทั้งหมด ในจำนวนกปภ. 234 สาขาทั่วประเทศ กปภ.สาขาแม่ขจาน ที่แม้จะเป็นสาขาขนาดเล็ก ลูกค้ากว่า 4,000 ราย กลับมีสถิติ Always-on ณ ไตรมาส 3 ปี 2565 ร้อยละ 79.15 จึงน่าสนใจว่าผู้บริหารและพนักงานเขาทำกันได้อย่างไร เริ่มจากโจทย์ที่กปภ.และคณะกรรมการ GECC กำหนด และคณะทำงานเตรียมความพร้อมขอรับรอง GECC กปภ.เขต 9 ได้ใช้ประโยชน์จากสารสนเทศที่มี ได้แก่ การดึงข้อมูลผลการชำระค่าน้ำช่องทางต่างๆ จากระบบ CIS Support มาวิเคราะห์ว่าช่องทางไหนที่ลูกค้านิยมชำระค่าน้ำมากที่สุด 5 อันดับแรก บวกกับข้อมูลช่องทางชำระค่าน้ำที่ไม่มีค่าธรรมเนียม และผลสำรวจความต้องการของลูกค้ามาตั้งเป็นสมมติฐาน เพื่อกำหนดเป้าหมายที่จะรณรงค์ให้ลูกค้าชำระค่าน้ำออนไลน์มากขึ้น
แต่ว่าส่วนที่น่าสนใจก็คือทราบแต่ไม่ใช้เพราะว่าไม่ถนัดการใช้ช่องทางออนไลน์นะคะ แล้วก็มีบางส่วนบอกว่าอยากทำธุรกรรมบางอย่างที่เราไม่มีบริการในระบบออนไลน์นะคะรองลงมาก็คือเช่นอุปกรณ์เรื่องขั้นตอนการซับซ้อนและความไม่มั่นใจนะคะ อันนี้ก็น่าสนใจ
จะเห็นว่าของกรุงไทยเน็กมีการใช้งานเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะคะในแต่ละเดือนเลยค่ะ
ช่องทางที่ลูกค้าของแม่ขจานเลือกใช้เนี่ยส่วนใหญ่ 5 ลำดับแรกเป็นช่องทางผ่านแอปพลิเคชันต่างๆนะคะ โดยเฉพาะลำดับแรกก็คือจะเป็นกรุงไทยเน็กที่ลูกค้าสะดวกมาก และเมื่อดูเทียบสถิติรายเดือนแล้วเนี่ยมีแนวโน้มที่จะเพิ่มขึ้นได้เรื่อยๆเลยค่ะ
จากข้อมูลสารสนเทศสู่ภาคปฏิบัติ ผู้จัดการและพนักงานกปภ.สาขาแม่ขจาน มีการวางแผนร่วมกัน ตลอดจนจัดกิจกรรมและติดตามผล Always-on อย่างต่อเนื่อง เริ่มจาก 3 ปีก่อน มีการตั้งสำนักงานชั่วคราวในเขตอำเภอเวียงป่าเป้าจังหวัดเชียงราย ซึ่งห่างไกลจากสำนักงานที่ตั้งอยู่อำเภอวังเหนือจังหวัดลำปาง เพื่ออำนวยความสะดวกให้ลูกค้า ต่อมามีการย้ายสถานที่หลายครั้ง จนกระทั่งต้องหยุดให้บริการ เนื่องจากสถานการณ์โควิด -19 จึงได้ปรับกลยุทธ์ เน้นรณรงค์ให้ลูกค้าชำระค่าน้ำออนไลน์มากขึ้น มีการสื่อสารผ่านกิจกรรมเติมใจให้กัน Facebook Line Official ของสาขา จัดให้มีมุมแนะนำ 10 ข้อควรรู้สำหรับลูกค้าใหม่ และการเข้าพบเพื่อแนะนำบริการออนไลน์ให้ลูกค้าใหม่ถึงบ้าน
ทีนี้เราก็จะขอฟังทางแม่ขจารบ้างค่ะ ว่าจากข้อมูลที่เราเจอกับหน้างานที่แม่ขจารพบเห็นนะคะ เป็นอย่างไรนะคะ
เราประสบปัญหาคือผู้ใช้น้ำอยู่ห่างจากสำนักงานที่ตั้ง ถ้าปลายท่อจริงๆก็ประมาณไปกลับก็ประมาณ60กว่ากิโลอะค่ะ ซึ่งผู้ใช้น้ำจะได้รับ ผลกระทบ ด้านการเดินทางและค่าใช้จ่ายในการเดินทางมาก ทางเราก็เลยได้สรุปกันออกมาว่าจะดำเนินการ ประชาสัมพันธ์เชิญชวนลูกค้า ให้ชำระค่าน้ำผ่านแอปพลิเคชันต่างๆ โดยทางเราจะ ทำ QR code ของ Line at PWA Thailand แล้วก็ QR code Line ของประปา แล้วก็ Facebook ของประปา ผลตอบรับออกมาก็คือผู้ใช้น้ำก็ ให้ความร่วมมือดีอะค่ะ มีความพึงพอใจในตัวนี้
มาล่าสุดสำหรับ GETC เนี่ยก็คือมันจะมีมุมหนึ่งนะครับน่าจะเป็นเคาน์เตอร์หมายเลข5ที่เราได้กำหนดนะครับไว้ว่ามุมนี้เนี่ยเอาไว้สำหรับ ชี้แจงให้ลูกค้าได้รับทราบว่า หลังจากที่เข้ามาเป็น ผู้ใช้น้ำเราแล้วเนี่ยนะครับเป็นลูกค้าเราแล้วเนี่ย เริ่มต้นเลยเนี่ยเขาควรจะทราบอะไรบ้างนะครับโดยหนึ่งในหลายๆข้อนะครับมันจะมีอยู่ประมาณ10ข้อด้วยกันหนึ่งในหลายๆข้อ1ใน10ข้อนั้นเนี่ยมันจะมีเกี่ยวกับการชำระเงินค่าน้ำผ่านช่องทางต่างๆไม่ว่าจะเป็น Line @PWA นะครับกรุงไทย Next อะไรประมาณนี้นะครับตรงจุดนั้นน่ะก็จะเป็นจุดเริ่มต้นเลยนะครับสำหรับลูกค้าใหม่ๆที่เข้ามานะครับภายหลังจากที่มีการไปติดตั้ง มาตรวัดน้ำให้กับทาง ลูกค้าเราแล้วเนี่ยนะครับ ทีมงานบริการเนี่ยเขาจะเข้าไป หมายความว่าเข้าไปตรวจสอบว่าการติดตั้งมาตรเรียบร้อยไหมนะครับพร้อมกับนัดกับทางลูกค้าว่าจะเข้าไปให้คำแนะนำนะครับหลังจากที่เป็นลูกค้าเราแล้วนะฮะไอ้ตัวนี้เนี่ยเราจะเข้าไปถึงบ้านเลยถึงบ้านลูกค้าเลยนะครับ
นโยบายตอนนี้ก็คือว่าให้ดำเนินการตามแนวทางเดิมก่อนเพราะว่าแล้ว นโยบายนี้มันจะลด ค่าใช้จ่ายในการเดินทางทั้งของพนักงานและก็ของลูกค้าเราได้ครับ
แล้วก็ขออนุญาตปิดคลิปนะคะว่า การจัดการความรู้นะคะ สิ่งที่สำคัญก็คือชุมชนนักปฏิบัติมันคือกลุ่มคนที่จะมาช่วยกันแลกเปลี่ยนความรู้ปัญหาแล้วก็ความสนใจในหัวข้อใดหัวข้อหนึ่งนะคะ แล้วก็มาร่วมเรียนรู้วิธีการเพื่อให้ทำงานได้ดีขึ้นกว่าเดิมนะคะ
ค่ะเราจะเห็นว่าทุกวันนี้นะคะข้อมูลเรามีเยอะนะคะแต่ว่าถ้าเราจะนำข้อมูลนั้นมาทำในเชิง Data Analytics นะคะเพื่อนำไปช่วยสนับสนุนสาขา สามารถนำไปวิเคราะห์ต่อและวางแผนในการดำเนินกิจการได้เนี่ยค่ะก็จะเป็นส่วนที่ดียิ่งขึ้นทำให้เรามุ่งได้ตรงจุดพัฒนาได้ตรงจุดและให้บริการลูกค้าได้รับความพอใจได้มากยิ่งขึ้น